สวัสดีค่ะ ครัวไผ่หวานวันนี้จะพามาทำเมนูขนมปังอบกรอบนะคะ ก็อย่างแรกเลยนะคะก็คือขนมปังที่เรามีนะคะ ทานด้วยเนยเค็มค่ะ ทาเนยเค็มให้ทั่วแผ่นขนมปังนะคะ เนยนี่จะทำให้หอมนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะโรยน้ำตาลนะคะ ขนมปังอบกรอบโรยน้ำตาลค่ะ จากนั้นเราก็จะเอาเข้าเตาไมโครเวฟอบที่อุณหภูมิ 150 องศาเป็นเวลา 5 นาทีนะคะ นี่ ขออภัยค่ะ จริงๆแล้วอบ 10 นาทีนะคะ แต่อุณหภูมิหรือเวลาอย่างนี้เรากำหนดเองได้นะคะ ว่าจะให้เท่าไหร่อย่างนี้ แล้วก็เอาขนาดรอขนมปังสุกแล้วก็จะมาคุยกันเรื่องความตายนะคะ ก็มนุษย์ทุกคนเกิดมาต้องตายนะคะ อย่างที่พระท่านสอนว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยง แต่ความตายเป็นของเที่ยง ชีวิตเรามีขึ้นขึ้นลงลงนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ แต่เราต้องตายอย่างแน่นอนนะคะ แล้วตายแล้วเราจะไปไหน ก็คือเราจะเป็นมนุษย์เราก็มีทั้งสุขทั้งทุกข์นะคะ ตายไปแล้วก็จะมีทั้งสุขทั้งทุกข์เหมือนกันนะคะ ทุคติก็มี4ภูมินะคะ คือนรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน ซึ่งเป็นทุคติที่ถ้าทุกข์ที่สุดก็คือนรกนะคะ เราก็อย่าพลาดตกเด็ดขาดเลยค่ะ วิธีหลีกเลี่ยงนรกก็คือ เราต้องถือศีลห้านะคะ ก็ต่อไปขนมปังน่าจะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวลองเอาออกมากินดูนะ โอ้ กรอบมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะบีให้ดูนะคะ ข้างในยังเหนียวเหนียวอยู่นะ ให้ดีให้อบอุณหภูมิต่ำๆนะคะ ถึงจะไม่กรอบทั้งหมดแต่ก็อร่อยนะคะ <laughs> ให้ดีถ้าจะทำขายน่าจะอุณหภูมิต่ำกว่านี้แล้วก็อบนานกว่านี้นะคะ เขาจะได้กรอบทั้งนอกทั้งในเลยนะคะ เมนูนี้อร่อยมากค่ะ ก็ขอจบแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ